ในที่สุดเราก็ได้ใส่เสื้อขนเป็ดและหมวกดูมีหมอกจริงด้วยนี่นะคะ เนื่องจากดอยยังไม่เปิดใช่ไหมเขาเปิดวันที่สิบสองนะแล้วอยู่ตีนดอยมันก็เลยมีหมอกแล้วเห็นไหม อุ้ยสวยมากเลย เย็นด้วยนะ มาแล้วเนื่องจากพอสายหน่อยมันก็จะเริ่มร้อนแล้วนะคะ เสื้อขนเป็ดไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวเราไปเอาอาหารเช้านะที่นี่เขามีอาหารเช้าเป็นข้าวต้มมานั่งกินชิคๆตรงนี้นะ น้องก็ทำข้าวไว้ให้แล้ว มีกาแฟโอวัลตินค่ะ หอมมาก อ๋อข้าวต้มเรามีไข่ต้มให้ด้วยน่ารักจุง นี่นะคะนี่พกมาเองนะเสริมโปรตีน อร่อยมากน้องเขาทำเองนะคะ รสชาติดีเลย อืม โอ้ Slow life ที่แท้ทรู ได้ได้ไปกี่คลิปเมื่อเช้าเขาไม่ โหดมาก การอัดคลิปนะคะ จัดไปห้าคลิป ฉันก็อัดไปประมาณสามเมมเต็มไปหนึ่งใช้ได้สอง สภาพ ข้าวแล้วก็มานั่งชิลกลางทุ่งนาค่ะ โชคดีอากาศเป็นใจมากวันนี้คือมันสบายๆไม่ร้อนนะ ตอนนี้แปดโมงกว่าแล้วปะใช่ไหมเออก็เอาเก้าโมงสิบห้าแล้วเอออากาศยังดีเหมือนเจ็ดโมงเช้าอยู่เลยนะคะ นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันวันนี้เราจะไปถ้ำเชียงดาว น้ำพุร้อนโป่งแยง คาเฟ่ hip hip นะคะ ตามมาดูกันนะจ๊ะ วันนี้เราก็กำลังไปมอเตอร์ไซค์กันนะคะ ไปหาอะไรกินที่ Pronto cafa นะ ทางไปถ้ำเชียงดาว ข้างหน้าก็คือดอยหลวงนะเขาหลวง เลี้ยวขวาจ้า นี่นะคะก็จะเป็นร้านคงร้านค้าเต็มไปหมดเลยนะสามร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย ก็เจริญอยู่เนาะ ดูดิ ร้านค้ายาวไปสุดนู่นเลยอะ เราใกล้ถึงตีนดอยแล้วนะคะ เรากำลังจะไปคาเฟ่ชื่อ Pronto cafa นะคะ แล้วก็ถ้ำเชียงดาวก็ไปทางนี้ แถวนี้คือที่ท่องเที่ยวหมดเลย Pronto cafa นี่วิวจึ้งๆเลย โอ้ งดงามมากค่ะ เรามากินข้าวกันที่นี่ค่ะโอ้ดูเมนูน่าสนใจ แล้วแซ่บๆจ้า นี่วุ้นเส้นผักนะคะ ไทยก็ดูน่ากินนะ อืม
เธอใส่หมวกอันนี้แล้วห้ามถอดออกถอดออก
อืมอร่อย อ่ะเราแว้นกันต่อกินข้าวอิ่มแล้ว มีแรงเที่ยวต่อกำลังเข้าที่พักบรรยากาศเย็นมากอ่ะเหมือนกับกำลังจะไปน้ำตกอ่ะมันเข้าป่าขึ้นเขาจุดที่คนชอบมาถ่ายรูปเพราะว่าเหมือนต่างประเทศเห็นปะเนี่ย
แล้ว แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหม
อ่าแล้วก็รถมา
ประเด็นคือรถแรงดันเร็วมาก
นี่ไงเขาเขาแต่งตัวกันมาแบบเต็มที่อ่ะ พักของเราเชียงดาวฮัทนะฮะนี่อยู่ทางขึ้นเลยถ้ำเชียงดาวมาหน่อยหนึ่งเมื่อเมื่อกี้
ในป่า
อืม บรรยากาศดีน่ารักมาก อืมดู เห็นไหม
นี่ไงนี่ไงนี่
ฮอบบิท
เหมือนเหมือน เหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนแก๊งเอ่อเจ้าอาสาพาไปหลงเลย
เขาเป็นหลังๆอย่างนี้เราบอกเขาว่าขอหลังอยู่ดีที่สุด ก็ได้นี่เลยหน้าดอยหลวงเลยข้างบนเป็นเขาอะอยู่ตีนเขา นี่นะคะเรามาที่ถ้ำเชียงดาว ยามเย็น อากาศดีมาก ทางเข้าไปจ้ะ โอ้โหคือถ้ำอะมันลึกมันยาวมากนะเราคงไปไม่สุดอะค่ะเพราะว่ารีบไปหลายที่ไปถ่ายรูปเองนี่ทางขึ้นถ้ำ ไปวัดคนละยี่สิบบาทนะคะ ทางขึ้นถ้ำ อ๋อ ไหนอะ ไม่มีคนเลย <laughs> เหมือนทำส่วนตัว ที่นี่ปิดห้าโมงนะคะตอนนี้ประมาณสี่โมงอะ สวยถ่ายรูปนี้ ถึงจุดที่แบบถ่ายรูปสวยค่ะเพราะว่ามีแสง เดี๋ยวไหว้พระแป๊บก่อนที่จะเดินต่อไปอีกนิดนึง นะคะ มันจะเป็นความแววแวววิบวิบเห็นปะ ของธรรมชาติที่หินงอกหินย้อยนะ ต่อด้วย <laughs> ทั้งถ้ำมีอยู่สองคนค่ะ ภาพทั้งถ้ำมีอยู่สองคน <laughs> นึกถึงไอ้นี้เลยอ่ะ หมูป่าถ้ำนางนอนค่ะออกมาจากถ้ำก็จะมีสระมรกตแบบนี้ซึ่งปลาตัวใหญ่มากแล้วก็น้ำแบบสีเขียว
ไหนไม่เห็นเห็นตัวเล็กนิดเดียว
เดี๋ยวเธอต้องลอมจะว่ายมามีประมาณสามตัวที่เห็นอยู่คือน้ำมันใสอะมองเห็นปลา ว่ายกันอยู่ ไล่กันอยู่ลึกๆนะ แล้วนคราคาเฟ่หัวฟูเลย <laughs> นี่เป็นที่พักนะคะ สไตล์บูติกกระท่อมวิวทุ่งนาข้างในนี้นะ แล้วก็เป็นร้านอาหาร ชื่อยาติกาบูติก นี่ มีไอน้ำ ไอน้ำ ไอน้ำ นี่ประมาณห้าโมง ปิดรับออเดอร์หกโมง อ๋อ แต่เครื่องดื่มก็ยังสั่งได้นะ ค่ะ น่ากินว่ะ อัลมอนด์บราวนี่ กาแฟกาแฟ เครื่องดื่มมีอะไรบ้างคะ เมนูนี่ไง อ๋อ เมนูจ้า วานิลามิลก็มีเธอ คาราเมล นี่สมูทตี้ สมูทตี้
The next day.
นี่
เวลาเขาออกข้างนอกทีแล้วอาจจะกลับไม่ได้แล้วอาจจะโดน
เนี่ยน้องกาฟิ
เนี่ยพอเห็นพอเห็นกล้องปุ๊บจะจะหัน
ล อันจริงๆเหรอ <laughs> แมวไม่ชอบกล้อง แล้วหมาชื่ออะไรอะคะ
ทองมีค่ะ
ทองมีแมวชื่อกาฟิลหมาชื่อทองมีน่ารักมาก น้องทองมีนะคะ นี่ breakfast เราเช้านี้นะคะข้าวต้ม
มีข้าวต้มให้ด้วย
ด้วยแล้วก็ breakfast ด้วย ว้าว ตอนนี้เราก็มาถึงท่ารถเชียงดาวนะคะ เดี๋ยวเราจะรอขึ้นรถเพื่อไปเชียงใหม่ จะมีรถจากฝางมาถึงที่นี่ตอนเก้าโมง แล้วก็พอเก้าโมงเนี่ยเราก็จะขึ้นจากนี่ไป จากนี่น่าจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าเหมือนขามา แล้วก็ค่อยไปต่อรถจากเชียงใหม่นะคะ ไปแม่กำปอง <laughs> เออ ได้ความรู้ใหม่เยอะเลย นี่ขึ้นฝางก็คือรถที่มาจากฝางมันจะเลยเชียงดาวไป คำว่าล่องเชียงใหม่ก็คือลงลงไปทางเชียงใหม่นะ ขึ้นล่องน่าจะแปลว่าลงนะ เออ ตั๋วโดยสารเนี่ยจำหน่ายบนรถซื้อบนรถได้เลย ตารางเดินรถบัส รถตู้นะคะ ตอนนี้ก็เลยขึ้นเขา มีรถแดงด้วย เขาหลบด้วย แอบคักๆก็คือไข่ตุ๋นใส่แม็กกี้บอกนี่ใช่ไหมอันนี้ก็ดูน่ากินดีนะ ดู low calorie ได้โปรตีนสูงดี อาหารเหนือกับเจ้า